สวัสดีค่ะแม่นก
ครับแม่นกครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ของงวดวันที่1กรกฎาคม 2567 ค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ฝันมื้อไรคะคุณแม่
โอ้ยฟันได้3 คืนนั่นรอโตบ่มาจักเทื่อ
โอ้ฝันได้3คืนล่อ
มันก็ด้นไปเรื่อยตัว
สาวนิ้งบ่มาจักเทื่อเพิ่นว่าค่ะ สาวนิ้งต้องขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าสาวนิ้งติดธุระค่ะไปหลายหมองแห้งค่ะ
อืม
ค่ะ คุณแม่ฝันว่าจังไดนอโค้งสุดท้ายนี่
ฝันว่าเขาเอากบมาให้ เอากบมาให้ยายสามตัวยายก็ ขาใส่หม้อ
ค่ะ
ผู้หญิงดอกเอามาให้อยู่เฮือนนั่น มันที่โอเลกอันบ้านเขา19เด้อ
เลขที่บ้าน19 เอามาให้อยู่บ้าน
เออ อืม
อืมค่ะ
บ้านนี้ ยายก็ขาใส่หม้อสามโตบัด โคมหนึ่งโคมกันอยู่ในขางเฮ็ดกินนั่นละกบโคมนั่น
อืม
โคมกันบ่ไปบ่มาทางไหนเฮ็ดเจ้าคูอยู่หั่นละ
โอ้
ยายก็ตีเป็นอัน93 90นี่ละเลขนั่น
93 90
แม่น
อัน93เนี่ยมาแต่ไส
93ก็กบสามโตนั่นแหละล่ะ
กบ3โตว
ก็เลยตีเป็น93 90
อืม ค่ะ
เป็นสี่ละ
เขาเอากบมาให้คุณแม่นี่จักโตคะทั้งเบิด
ทั้งมัน กะสิสามโตบัด แนมลงมานี่ผัดเห็นกบโคมกันนี่
อ๋อ คุณแม่นี่ มีผู้หญิงนี่เอากบมาให้3โตวคุณแม่นี่เฮ็ดกินแล้วแม่นบ่คุณแม่
เฮ็ดแล้วบ่ทันได้กิน
เฮ็ดแล้วบ่ทันกิน
ขาถิ่มลงหม้อซื่อๆ
ขาทิ่มลงหม้อแต่ว่าเนี่ยไปทางข้างนี่ เห็นกบมันโค้มกันอยู่
อืม เออ
2โตวอ๋อ คุณแม่ก็เลยตีเลขให้
เออ
90 92บอกคุณแม่ แล้วก็93คุณแม่ตีให้ก็อย่าลืมบ้านเลขที่นำเนาะ
เออ
บ้านเลขที่ตัวใดก่อนคะคุณแม่
19
19 อ่ะ
19 เนาะค่ะบ้านเลขที่มีแต่หลักเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ก็มีแต่เลขเก้าเถอะ ครับ มันสิบ่มาเก่าๆซะบ่ล่ะคุณแม่กบโคมกัน
โอ้ยก็จังว่าเฮาตีว่าเก่าๆนำกับ92อันโตมันโคมกันนี่เดียว
อืม
เอาเก่าๆนำบ่คะ
นี่ แต่ว่าเพิ่นสิ
เก่าๆนำ
คุณแม่
มักนำเฮาบ่เพิ่นสิว่าหลายโต
อ
เพราะมันโคมืกันอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
ม
อืม
บ่แน่ได้กบมันโคมกันอยู่เนาะมันบ่ได้อยู่เฮียงกันเนาะ
เออ
มันโคมกันอยู่
อืม
อาจสิเป็นเก่าๆซ้อนกันอยู่ก็ได้
หัวใจยายก็ว่า
ค่ะ
ครับ
เก่าๆนำนี่แหละเลข
เพราะว่ามันซ้อนกันอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ถามว่ามัน
ค่ะ
นั่งเฮียงกันอยู่ก็ยังว่า 92อยู่เนาะ
เออ ก็โคมกันเปดๆอยู่นั่นแหละ
อืมกบโคมกัน
ค่ะก็ติดไปให้กับคุณแม่นำเนาะ
ครับเก่าๆเผื่อไว้เนาะเพราะว่ามันกบโคมกันอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปเลือกเอาเนาะว่าเพิ่นมักตัวใดค่ะ
อาจจะมาเก่าๆก็ได้ ครับ
แนวทางของคุณแม่นกเนาะค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่นี่19เนาะ บ้านเลขที่ที่เขาเอากบมาให้ เขาเอามาให้อยู่เฮือนเลยบอกคุณแม่
เฮ็ดอยู่เรือนเขาพุ่นติล่ะเรือนอีดก
เฮ็ดอยู่เรือนเขาพู้น
อ๋อ ไปเฮ็ดอยู่พุ่น
เรือนหลาน
ค่ะ ไปเฮ็ดอยู่พุ่นเพิ่นว่าค่ะเฮ็ดกบอยู่พุ่นเพิ่นว่าค่ะ เลขที่แม่นกเพิ่นให้มาก็สิมี92เนาะค่ะ93 90 99แล้วก็19เนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่ค่ะ
ครับ
ปกตินี่ คุณแม่นี่ฝันเห็นกบดูบ่
ห้อยฝันเห็นกบเห็นอันนี้ก็ตีใส่แต่เก่าแล้วล่ะเลขน่ะ
อืม
บ่กำลังมาฝันงวดนี่แหละฝัน อยู่เรื่อยหั้นบ่แม่นอันงวดนี้ดอกงวดนี้กำลังฝันนี่ล่ะ
อืมค่ะ
ฝันเห็นกบก็ฝันเห็นศูนย์ให้พี่น้องเจ้าของตอนเขาเว้าสู่ฟังน่ะเขาก็ว่ามันสิมี0 90ว่า80
ค่ะ อืม
90เขาว่า
ค่ะ
งวดก่อนน่ะตัวเอาไปแล้วล่ะ
ค่ะ คุณแม่นี่ งวดนี้คุณแม่ฝันอยู่สามเทื่อเนาะค่ะ แม่นแน่เนาะคุณแม่สองบ่คะ
สอง
คุณแม่ฝันอยู่ ถ้าแอดจำบ่ผิดแอดว่าสามเทื่อได้คุณแม่
ไสสิได้สามสามนี่ไส
ครับ
เอาให้ตัวเท่าเดียวสองกับตัวนี้
สองเทื่อสามเทื่อก็บ่เป็นหยังคุณแม่เนาะ ก็ให้เพิ่นไปเลือกเอาเนาะคุณแม่เนาะให้เพิ่นไปเลือกเอาครับ
ค่ะ ไปเลือกเอาเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เพราะว่าฝันยามใดก็มาตามคุณแม่คุณแม่ก็บอกให้ฟัง
เดี๋ยว ค่ะ
ก็ให้เพิ่นไปเลือกเอาว่าอยากมักฝันใดตัวเลขตัวใดเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ ฝันที่แรกนี่คุณแม่นี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นไปเก็บหอยเนาะค่ะ ไปเก็บหอยศูนย์ให้พี่น้องไปเก็บหอยแล้วก็ เห็นปิงจับขาผู้เฒ่าเนาะค่ะ ฝันที่สองนี่เขามาย้ำอีกเนาะค่ะ เขามาย้ำว่าบักหอยนี่ บ่แม่นว่าได้สามถ้วยเนาะค่ะ
บ่แม่นว่าได้ถ้วยหนึ่งเขาว่าได้ห้าโอ้เขาว่าได้สาม
บ่ ค่ะ เขาว่าได้สามถ้วยเนาะค่ะฝันที่สองของคุณแม่ เขาว่าบักหอยนี่ได้สามถ้วยเนาะค่ะ คุณแม่ก็ให้มา
เพิ่นมาตีเลขให้เลยครับ
ค่ะ
ฝันที่สองเนาะคุณแม่
ค่ะ ฝันที่สองนี่เขาตีเลขให้เนาะค่ะ เขามาย้ำค่ะ
ครับ
บ่แม่นอันบ่แม่นถ้วยเด้ยายเจ้าได้สามหน่วย
ฝันที่สามนี่
อืม
สามหน่วยเนาะ
ก็เลยว่าตีให้ยายแหน่มันเป็นจั่งใดบักหอยแป้นี่
อืม
บักหอยก็ห้าแหล้วเพิ่นว่า
เพิ่นมาตีเลขให้เลยเนาะ
อันนี้เป็นคลิปที่สองเนาะตัวนี้คลิปที่สามค่ะท่านผู้ชม
เป็นคลิปที่สองครับ
คุณแม่ฝันอยู่สามเทือที่แจ้งว่าฝันจักเทือเพราะว่าเทือท่านผู้ชมเพิ่นเข้ามาเบิงเนาะค่ะแล้วเพิ่นอยากย้อนกลับไปเบิงคลิปแรกคลิปสองคลิปสามเนาะค่ะ ว่าตัวเลขคุณแม่ให้มาตัวใดเนาะค่ะ แอดก็ได้แจ้งให้ทราบเนาะค่ะ นี่คือโค้งสุดท้ายค่ะ ที่คุณแม่เพิ่นฝันเพิ่นให้ตัวเลขมากก็คือ9293เนาะค่ะ90 99 19เพิ่นให้มาค่ะ ตัวเลขมีทั้งเบิด5คุ้มค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภและรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุผู้สุคนค่ะ
ขอให้ยายเลือกเอาเด้อขอให้มันหมาน
ครับ
ค่ะ
มักคุมใดเลือกเอา
มักตัวใด มักตัวใดเลือกตัวนั้นเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อืม
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นมาเลือกเอาเนาะเทื่อเพิ่นมักค่ะเทื่อดวงเข้ากันค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะ คุณแม่ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่
จ้า
ขอบคุณค
ะ
หวัดดีจ้า
รับขอบคุณแม่นกครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขของแม่นกครับผม โค้งสุดท้ายครับผมกับแม่นกครับ 9293 90 99 19เป็นตัวเลขของแม่นกในคลิปนี้เนาะครับเนาะ19เป็นบ้านเลขที่ครับผมส่วน99 90 92 93ตีจากความฝันเนาะครับเนาะเพราะว่าแม่นกเพิ่นฝันว่ามีคนเอากบมาให้เพิ่นว่าครับ งวดวันที่1กรกฎาคม2567นี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายกับแม่นกของเฮาครับผมก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ92 93 90 99 19เน้นเก้าครับผมเพราะว่าเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าเอากบมาให้เนาะครับเนาะผู้เฒ่ากับเก้ากบกับเก้า คุณแม่เพิ่นว่า เพิ่นก็เน้นเก้า ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ครับผมแนวทางโค้งสุดท้ายกับแม่นกของเฮาครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆครับมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ